สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ เป็น อี พี ที่ สี่สองหก หรือ สี่ร้อยยี่สิบหก นะคะ หนึ่งเซตจะมี สี่ กระถางนะคะ ราคา สองร้อย บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ สี่แถมสามเช่นเดิมนะคะ สี่ก็ไม้มีชื่อจะอยู่ในกระถาง สี่ นิ้ว สี่ กระถางเนาะ แถมสามก็ตัวนี้แถมหนึ่งก็จะเป็นลูกไม้เมล็ดกระถาง สอง นิ้วนะคะ กระถาง สอง นิ้วนะคะ แถมที่หนึ่ง ส่วนแถมสองแถมสามก็จะเป็นงานหัวห่อตุ้มกระดาษทิชชู่นะคะ งานห่อตุ้มก็ถ้าไม้มีชื่อก็จะมีชื่อให้นะคะ ส่วนงานที่เป็นกระถางก็ส่งให้ทั้งกระถางนะคะสำหรับลูกค้าเก่าที่เคยซื้อก็จะรู้นะว่าส่งแบบไหนนะคะ แจ้งสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ไม้อยู่ในกระถางก็ส่งให้ทั้งกระถางเลยแพ็คทั้งกระถางส่ง ส่วนตัวแถมเป็นหัวก็เป็นห่อตุ้มกระดาษทิชชู่นะคะ ปูลงคลิปวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด นะคะ จะเป็นรอบจัดส่งอีกทีวันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนาเนาะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือ เข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ โทรมาสั่งซื้อก็แจ้ง อี พี เนาะ อี พี ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก นะคะ เพราะว่า เซต โปรแบบเนี้ยปูลงติดต่อกันนะคะ แจ้ง อี พี ไว้เนาะ มันจะได้ไม่งงเวลาปูจะส่งให้นะคะ แล้วก็แจ้งลูกค้าท่านไหนที่อยู่พื้นที่ห่างไกลนะคะ ปูขอเก็บค่า ขนส่งเพิ่ม สิบห้า บาทนะคะ ก็จะเป็น สองร้อยสิบห้า บาทสำหรับท่านที่มีพื้นที่ห่างไกลเท่านั้นนะคะ เพราะว่าปูก็ต้องเสีย ค่าพื้นที่ห่างไกลให้ เพราะว่ามันส่งฟรีให้แล้ว แล้วปูก็มาเสียอีก สิบห้า บาทนะคะ เนาะ พื้นที่ห่างไกลก็ สองร้อยสิบห้า ถ้าไม่ใช่ก็ สองร้อย รวมส่งเลยทั้งโอนและปลายทางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละเซตกัน เซตที่หนึ่งนะคะ กระถางที่หนึ่งตัวนี้ โอ้แต่ว่าดินมันมันเหนียวมันหนักแล้วนะคะ มีสองต้นจะเป็นวิมานดินเนี่ย ดูความด่างเขา ก็ปูคิดว่าหัวน่าจะเริ่มเริ่มเริ่มมีหัวแล้วเนาะ วิมานดินเป็นไม้ด่าง เอ่อทรงคอมแพคเนาะไม่สูงนะคะ มีสองต้นเลยไม่แน่ใจว่าเป็นต้นคู่หรือเป็นต้นลูกเขาเนาะ แต่ดูความด่างนะคะเนี่ยวิมานดินนะคะหนึ่ง สองสีชมพูแบบนี้จะเป็นสีมหาโพธิ์นะคะ สีมหาโพธิ์นะคะ เป็นไม้เก่าเนาะเนี่ยโตเต็มที่ก็กัดชมพูแบบนี้เลย สามจะเป็นปีกมารไม้ใบหอกหน้าเข้มของที่สวน เป็นไม้ใบแข็งก้านแข็งนะคะ ทรงคอมแพคเช่นกันนะคะ ไม่สูงเท่าไหร่ สี่ตัวนี้จะเป็นเอกวาดอร์เป็นไม้ออกม่วงๆเดี๋ยวดูหลอดใหม่มันจะเป็นม่วงขึ้นมาเนี่ย นี่ก็จะเป็นขอบแล้วก็ จะขอบแล้วก็เอ่อกระดูกเนาะออกม่วงๆแบบนี้ เอกวาดอร์นะคะสี่ แถมหนึ่งนะคะ แถมหนึ่งจะมีสองต้นในกระถางนะคะเนี่ยมีด่างมาแบบนี้ ตัวนี้แม่จะเป็นกำเนิดทรัพย์เนาะนี่มันก็จะมีด่างๆมาแบบนี้มีสองต้นนะคะ แถมหนึ่งกระถางสองนิ้ว แถมสองตัวนี้จะเป็นเพชรมณฑลนี่ไม้ใบแข็งก้านแข็งนะคะ อึบอึบลวดลายเข้ามาตอนโตนี่นะคะ หัว ใหญ่ด้วย แล้วก็แถมสามตัวนี้จะเป็นกินรีไร่รำไม้ใบหอกกัดสีชมพูนะคะ นี่หัวก็ใหญ่ นี่ อันนี้เป็นแถมสองแถมสามเนาะของเซตที่หนึ่งนะคะ เซตต่อไปเซตที่สองนะคะ อันนี้ไปเจอมาเนาะมีทั้งแผงและจดทะเบียนนะคะ ผ่าจากแม่จดทะเบียนเนาะกระถางที่หนึ่งนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะเนี่ยผ่าจากหน้าจดทะเบียนแบบนี้แล้วมันได้แผงมานะคะ อันนี้มีทั้งแผงและ แผงและ จดทะเบียนเนาะอยู่ในกระถางเดียวกัน ได้ไปสองต้นสองแบบนะคะศิลาหุ้มทอง สองตัวนี้ก็สองต้นสองชื่อสองแบบสองสีเหมือนกันเป็นพรพุทธะคู่กับเดือนมีนาคมนะคะ เซตนี้ใครไปใครได้เนาะไม่มีสำรองนะคะพรพุทธะคู่กับมีนา สามตัวนี้จะเป็นพญาขอมดำ นี่ พญาขอมดำนะคะสาม สี่จะเป็นเมืองเชียงใหม่มีสองต้นเช่นกันเมืองเชียงใหม่นะคะสองต้นในกระถางแถมหนึ่งเป็นใบไผ่เนี่ยใบใหม่ๆมันเริ่มมีสีขึ้นมาเนาะเป็นใบไผ่นะคะเนี่ยกระถางสองนิ้วแถมหนึ่ง อันนี้หัวนะคะแถมสองจะเป็นนาคราชไม้เก่า หัวใหญ่นะคะเนี่ยนาคราช ส่วนแถมสามตัวนี้ปูให้ไปสามหัวนะคะนับหนึ่งเป็นกอเลยตัวนี้จะเป็นราศีพฤษภได้ไปสามหัวนะคะราศีพฤษภนะคะ สรุปแล้ว เซตนี้มีสี่หัวนี่เซตที่สองนะคะ เซตต่อไปเซตที่สามนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นชายชน ป้ายแป๊ดๆเลยดูหลอดใหม่ ไซส์ประมาณนี้เป็นทรงไม่สูงนะคะชายชนปูปลูกมามันจะมีสองแบบเนาะมีแบบสูงกับแบบไม่สูงนะคะสำหรับชายชนอันนี้น่าจะเป็นไซส์ไม่ทรงไม่สูง หนึ่งนะคะ สองหมอ หมอยอดเดชป้ายสวยมากนี่หมอยอดเดชนะคะสอง สามไม้กัดสีเป็นหน้าเมืองจันทร์เป็นไม้คู่ฝักกับขอไข่เนาะเขาจะกัดคล้ายๆกันเลยนะคะณเมืองจันทร์นะคะสาม สี่ไม้เก่าเก่า original เลย เข้าวงการมาก็ได้ตัวนี้มาตัวแรกเหมือนกันแต่ตอนได้มาก็ราคาสูงนะคะหงสุวรรณนะคะมีสองต้นในกระถางเนี่ยตัวหงสุวรรณนะถ้าแก่จัดๆจะสวยมาก เขามีความสวยในตัวเลยนะคะมีสองต้นในกระถางแถมหนึ่งมีสองต้นในกระถางเช่นกันลูกไม้เมล็ดนะคะเนี่ย พื้นขาวกระดูกเขียวขอบเขียวนะคะ ใครชอบโทนนี้เนาะสองต้นในกระถางแต่ที่จริงอ่ะมันก็บังคับเลือกนะคะจากแต่ละเซตเนาะ แถม สามเออแถมสองตัวนี้จะเป็นพันดาวนะคะเนี่ยหัวพันดาวนี่ แถมสามตัวนี้จะเป็นนาคราชมีมีสองหัวนะคะ สองหัวนับหนึ่งนี่ ก็ได้สามหัวเนาะเซตที่สามนะคะ เซตต่อไปเซตที่สี่กระถางที่หนึ่งจะเป็นมนกิตติยานะคะเป็นไม้หน้าเข้ม มนกิตติยานะคะกระถางที่หนึ่งมีสองต้นกระถางที่สองก็สองต้นเป็นสบายนางฟ้านะคะเนี่ยโตมาก็จะเริ่มกัดเป็นสีแดงนะคะดูใบใหม่ มีสองต้นนะคะสามก็สองต้น ในเมืองนะคะในเมือง บางเซตก็จะได้ไปคุ้มๆจุกๆนะคะราคานี้ไม่ต้องเลือกเยอะเลยคุ้ม กระถางที่สี่จะมีหนึ่งต้นจะเป็นกัลยาเป็นไม้กัดสีชมพูแบบนี้นะคะกัลยาเนาะนี่สี่นะคะแถมหนึ่งใบหอกหน้าเข้มๆแบบนี้เลยนี่ ออกโทนแบบน้ำตาลเข้มๆอ่ะนี่นะคะแถมหนึ่ง แถมสองตัวนี้จะเป็นเพชรพญามังกรพื้นแดงเม็ดขาวนี่ แถมสามตัวนี้จะเป็นลูกไม้ชมพูนี่ หัวใหญ่อยู่อันนี้เซตที่สี่นะคะ เซตต่อไปเซตที่ห้าเซตไม้เก่าเซต มีหนุมานสามตัวเนาะแล้วไม้เก่าหนึ่ง อึบอันนี้น่าจะเริ่มลงหัวนะคะ ดินเพราะว่าดินเริ่มหนักแล้วเป็นหนุมานเข้าเฝ้า มีสองต้น พักไม้สักสองวันเนาะแล้วก็เปลี่ยนดิน up size หนุมานเข้าเฝ้านะคะสองต้นกระถางที่สองหนุมานเชิญธงก็สองต้นนะคะหนุมานเชิญธงนี่ หนุมานที่สามเป็น หนุมานเผาลงกาอาจารย์เสริมนี่หน้าเข้มๆถ้าอยู่นอกตู้คือสวยนะคะตัวนี้ฟูเชียเต็มที่เลยนะคะสำหรับหนุมานเผาลงกาอาจารย์เสริมเนี่ยอยู่นอกตู้แล้วมันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรเหมือนโปร่งแสงอ่ะเขาเรียกอะไร <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะสะท้อนแสงใช่ค่ะใบเขาจะแข็งแล้วเข้มกว่านี้ สี่ตัวนี้จะเป็นสุมาอี้สุมาอี้เป็นไม้กัดสีนี่ กัดมาทุกใบเลยสวยเป็นไม้เก่านะคะสุมาอี้นะคะสี่ แถมที่หนึ่ง เป็นใบหอก มีสองต้นหน้าเข้มๆเลยอันนี้แถมหนึ่งนะคะ แถมที่สองนี้จะเป็น สุวรรณคีบอนกาบเนี่ยหัวใหญ่มาก เอาไปเจาะทำกอได้นะคะแล้วก็แถมสามตัวนี้จะเป็น สุดปรารถนาให้สองหัวไปเลยสองหัวนับหนึ่งโอ้โหคุ้มมากนะคะเซตนี้ได้สามหัวเลยเซตที่ห้านะคะ เซตต่อไปเซตที่หกนะคะกระถางที่หนึ่งดูความด่างโอ้โห พลอยอัคนีนะคะ ไม้ด่างของที่สวนเนี่ยกำลังสวยเลย ด่างแบบอือนี่นะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเศรษฐีเมืองชนไม้เหลืองนะคะ กระดูกและเม็ดสีแดงนะคะ เอาไปเปลี่ยนดินได้เลยเริ่มหนักแล้วเหมือนกัน เพราะไม้บางตัวก็ปลูกนานเนาะปูก็ไม่ได้เปลี่ยนดินนะคะ ถ้าเปลี่ยนก็คือ up size เลยอย่างเดียวเนาะสามจะเป็นเมืองพิจิตรแผง ตัวจดทะเบียนเป็นพื้นแดงหมดเลย แต่นี้แผงก็จะมีเขียวเข้ามาเนาะแต่ก็สวยนะคะ สวยไปอีกแบบหนึ่งสามนะคะ สี่เพชรพญามังกรมีสองต้นในกระถางนี่ พื้นแดงเม็ดขาวนะคะ สี่ แถมที่หนึ่งมีสองสีสองแบบเลยนะคะ มีสองต้น แถมที่หนึ่งนะคะ แถมที่สองจะเป็นนารีบุรพานี่นะคะ แถมที่สามก็จะเป็นหนุมาน ชมพูพานคลองเมือง ชมพูพานนะคะนี่เซตที่หกนะคะ เซตต่อไปเซตที่เจ็ด กระถางที่หนึ่งจะเป็น พระนางสุจิตราเป็นฟอร์มสองต้นเลยเนี่ยเริ่มกัดสีแล้วโตเต็มที่กัดหมดก็จะออกเป็น แดงอมส้มนะคะ จะสวย พระนางสุจิตรานะคะสองต้นในกระถางสองก็เทพอมฤต เนี่ยเหมือนจะมีสามต้นเนี่ยอันนี้เขาจะยังกัดไม่สุดนะคะ เอารอ สักสองสามวันก็เปลี่ยนดินให้เขาได้เนาะมันมันเริ่มแข็งแล้วไม้ตัวเนี้ย ไม้ตัวเนี้ย ปูต้องแจ้งก่อนใช้เวลากัดสี นานอยู่เหมือนกันนะคะถึงจะได้ความสวยแบบนี้ เทพอมฤตนะคะสอง สามเศรษฐีสุพรรณนี่ เริ่มมีสีชมพูมาแล้วเนาะเศรษฐีสุพรรณนะคะสาม สี่หนุมานเผาลงกาอาจารย์เสริมนะคะนี่ แถมหนึ่งก็สองสีสองแบบนี่ สองต้นนะคะ แถมที่หนึ่ง แถมสองแถมสามแถมสองตัวนี้เป็นลูกไม้แดง นี่ แถมสามตัวนี้จะเป็นเพชรพันล้านนะคะ มีสามต้นในหัวเดียวเป็นฟอร์มกอเนาะอันนี้จะเป็นของเซตที่เจ็ดนะคะ เซตต่อไปเซตที่แปด กระถางที่หนึ่ง ปีกมารนะคะ ไม้ใบหอกหน้าเข้มนะคะเนี่ย ปีกมารนะคะหนึ่ง สอง กาญจนาโพทองมีสองต้นในกระถางนะคะ ไม้เก่าเนี่ยสวยหน้าเขาสวยสองต้นนะคะ สามหลวงราชเสน่หา กี่ต้นเนี่ยประมาณสามต้นเลย ตัวหลวงราชอ่ะจะมีความสวยอยู่ช่วงผู้จำช่วงเขาไม่ได้ สวยมากนะคะ ยิ่งแก่จะจัดอ่ะกัดชมพูแบบอืมสวยนะคะอันนี้ฟอร์มกอเลยสาม สี่ อุสามณีก็เอาไปเปลี่ยนดินให้ด้วยนะคะ เริ่มหนักแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะกัดสีเอาเป็นสีแดงเนาะนี่นะคะสี่ แถมที่หนึ่งนี่ ใบยาวเหมือนกันเลย สีเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ แถมที่หนึ่งเนาะ แถมที่สองจะเป็น กินรีไร่รำไม้ใบหอกกัดสีชมพูนะคะหัว แถมที่สามนายมั่นปืนยาวนะคะกัดแดงแล้วยุบแล้วขึ้นแล้วก็กัดแดงเลย อันนี้จะเป็นของเซตที่แปดนะคะ เซตต่อไปเซตที่เก้านะคะ อึบอึบอึบ กระถางที่หนึ่ง อสงไขยป้ายสวยๆเลยมีสองต้นด้วยนะคะ อสงไขยนะคะหนึ่ง สองฉัตรทินกรนะคะสอง สามเพชรมณฑลไม้ใบแข็งก้านแข็งนะคะแล้วก็โตมามีลวดลายเนาะมีสองต้นในกระถางเนี่ยลวดลายมาละ สี่ตัวนี้จะเป็นไม้กัดสี เป็นเพชรสีปทุมนี่ ดูเขากัดสุดกว่านี้นะคะเนี่ยมีแม่หนึ่งลูกสองด้วยนะมั้งเนี่ย คุ้มจัดๆเลยนะคะเซตนี้ แถมที่หนึ่ง มีสองต้นสองแบบแต่หน้าเข้มเนาะอันนี้แถมที่หนึ่งนะคะ แถมที่สองจะเป็นโคมขวัญเขียวไม้เขียวป้ายชมพูหัวใหญ่เลย แถมที่สามก็จะเป็นขุนแผนแสนสถานนะคะนี่ อันนี้จะเป็นของเซตที่เก้า เซตต่อไปเซตที่สิบเซตสุดท้ายของวันนี้ หนึ่งนะคะจะเป็นหนึ่งตะวันพันดาวเนี่ย ดูต้นแม่ที่ขึ้นดูได้เลยก่อนเขาจะเป็นต้นแม่เขาเป็นหน้านี้เลยเหมือนกันเนี่ย ถูกต้องนะคะสำเนาถูกต้องเนาะหนึ่งตะวันพันดาวนะคะหนึ่งสองอักษรสวรรค์ดู เอาไปเปลี่ยนดินได้เลยนะคะเริ่มหนักแล้วอักษรสวรรค์ สามเอกวาดอร์นะคะไม้ม่วงๆแบบนี้ สามนะคะ สี่ปีกหงมีสองต้นในกระถางนะคะเนี่ยโตมามันก็จะเป็นแบบเนี้ยหกเข้าแบบนี้ ปีกหงนะคะเป็นไม้เก่ามีสองต้นในกระถางแถมที่หนึ่งก็มีสองต้นนะคะนี่เพอเปิดด่างๆเนาะสองต้น แถมที่ สองจะเป็นอันนี้ลูกไม้ด่างนะคะดูเนี่ยใบใหม่ล่าสุดเลยหัว แถมที่สามอันนี้เอาไปกอเลย เป็นเทราปตีมีสองสามสี่ต้นมั้งเนี่ย เนี่ยกอใหญ่มากเอาไปแยกได้หรือเป็นกอแบบนี้เลยนะคะอันนี้เป็นเซตที่สิบเนาะ สำหรับวันนี้นะคะปูก็มีชุดเซตมาให้เลือกทั้งหมดเลยสิบเซตนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ